ภาพเรือนหอมิลค์ เขมสรแต่งงานกับคนธรรมดา ถอดฮิญาบจดทะเบียนส่องเรือนหอมิ้นไม่ขอกลับไปเล่นละครอีก เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าเธอคนนี้อย่างแน่นอน หลังจากที่ประกาศข่าวสาวสวยที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับมิลค์ เขมสรณ์ หนูขาวและอดีตดารานักแสดงชื่อดังยุค 90 เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งมากความสามารถ เธอตัดสินใจออกจากวงการเพื่อไปเรียนต่อ กลับมาก็อยากเดินเส้นทางสายอาชีพศึก เป็นผู้ประกาศ แต่ก็ไม่มีใครกล้ารับทำงาน เพราะคิดว่าดาราไม่น่าเชื่อถือ ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ประกาศ จนได้พิสูจน์ฝีมือ นั่งแท่นผู้ประกาศข่าวรายการดังระดับประเทศ ไทยรัฐนิวโชว์ ช่องไทยรัฐทีวี กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ในรายการ อะไรเกี่ยวกับการเป็นดาราที่คุณอยากเดินออก มิวตอบว่า พอต้องเป็นดารามันรับบทบาทเป็นคนอื่นไม่ใช่ตัวเอง ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบนั้นเราต้องรับบทบาทที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันไม่ได้เป็นตัวเอง แล้วก็ไม่ได้รับบทบาทที่โดดเด่นอะไร ถามตัวเองว่าเราจะเป็นอะไร จะเล่นบทบาทอะไรดี มันตันกับชีวิต ก็เลยทำอย่างอื่นดีกว่า เรารู้สึกว่าอยากทำจริงๆ มีไฟที่จะทำมันจริงๆ ก็นี่เลย นี่แหละ ฉันอยากเป็นผู้ประกาศข่าว เป็นนักข่าวนะ ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวอย่างเดียว ยังอยากเป็นผู้สื่อข่าวที่อาจจะควบคู่เป็นผู้ประกาศข่าวไปด้วย ก็เลยมองตัวเองว่าอยากเป็นนักข่าวในอดีตการเป็นดาราจะมาเป็นผู้ประกาศข่าว มันเลยยากในแง่ของความน่าเชื่อถือ เพราะคนจะติดภาพการเป็นดารา บางช่องเห็นใบสมัคร มิวเขาก็ไม่รับ เพราะเขาบอกว่าคุณเป็นดารา อ่านข่าวยังไงก็เป็นดารา โบกมือลาวงการบันเทิง ด้านการแสดงหันไปเอาดีด้านผู้ประกาศข่าว สำหรับอดีตดาราสาวยุค 90 มิลค์ เขมสรณ์ หนูขาว ซึ่งปัจจุบันเธอคือผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวี และเมื่อเมษายนปี 2021 มิลค์ เขมสรณ์ก็เพิ่งควงแฟนหนุ่มนอกวงการ จัดงานวิวาห์และจดทะเบียนสมรส เป็นพิธีการแบบเรียบง่าย โดยมีเพียงครอบครัวทั้งสองฝั่งและเพื่อนสนิทเท่านั้น ซึ่งมิลค์ เขมสรณ์ยังคงอัปเดตเรื่องราวชีวิต เผยไลฟ์สไตล์ต่างๆ ให้ได้เห็นผ่านอินสตาแกรมตลอด และน้อยมากๆ ที่จะได้เห็นโมเมนต์รูปคู่กับสามี ปัจจุบันมิลค์กำลังศึกษาในระดับปริญญาเอก คณะรัฐศาสตร์ สาขาอาชญาวิทยาและงานธุติกรรม ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรายงานข่าวทางไทยรัฐทีวี